อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับเวลนะครับเสียงแห่งสายลมนะครับรอบนี้เนี่ยเราจะเล่นสายแรงล้วนๆนะครับสายสีส้มนะครับเมื่อกี้เราเล่นสายสีฟ้าไปแล้วนะเรามาเล่นสายสีส้มกันบ้างนะครับ สายสีส้มเนี่ยเราก็จะเน้นแรงให้สุดเลยครับแล้วก็หยุดอยู่ที่ เรา
My magic flows as freely as the wind.
จมกองตีน <laughs> แรงให้สุดแล้วหยุดอยู่ที่จมกองตีนนะครับ ไปดูเกียร์ที่เราจะเล่นกันครับเวลเมื่อกี้เราเล่นสายบนใช่ไหมรอบนี้เราจะเล่นสายล่างที่เน้นความแรงต้องออกอันนี้ครับอันนี้จะเพิ่มความแรง5เปอร์นะครับระยะยาวนะครับอันนี้เพิ่มความแรงครับอันนี้เราไม่เอาครับเพราะว่ามันไม่แรงพอครับเราออกเป็นอันนี้รองเท้าง้องแง้งเราไม่ใส่ครับเราใส่รองเท้าคู่นี้ครับ แล้วมานากูจะมาจากไหนวะเฮีย <laughs> แป๊บนึงนะ คิดก่อนเลยมานากูจะเอามาจากไหนวะเนี่ยมานามาจาก skill แน่ๆแล้วล่ะ นะครับแล้วก็ item ชิ้นไหนดีที่มันเพิ่มความแรงมากกว่านี้อันนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็น ปีกนะครับ เอางี้ดีกว่าเราเอาสายเดินกลับบ้านเอาแล้วกันนะเราเป็นสายต๊อกต่อยแล้วกันนะครับเวลสายโคตรแรงนะครับใช้นาฬิกาแห่งโชคชะตานะครับรองเท้านักบวชนะครับกระบองสายฟ้านะครับคิตตันศักดิ์สิทธิ์ครับดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ปีกโลหิตนะครับส่วน emblem ใช้อันเดิมซึ่งจริงถ้าเกิดใครคิดว่ามันไม่โอเคก็ออกเป็นรองเท้ามานาก็ได้นะเพราะว่าพี่ดูจากสภาพแล้วมานามันจะไม่พอยาไส้ว่ะคือเราต้องกลับบ้านบ่อยๆแต่ว่าไม่เป็นไรนี่คือคลิป เราเล่นได้ warp กลับบ้านแม่งทุก2 นาทีอ่ะ ได้ โหจับทำไมจับคู่นานจังวะจับไทย2 นาทีเลยเนี่ย ทำไมจับไทยนานจัง ทำไมมันจับนานยังจับเจอไทย คือพี่ก็ไม่ได้อยากจับเจอไทยนะเล่นเหนื่อย พิมพ์ด่ากันเยอะด้วย แต่ว่าก็คงต้องเล่นน่ะ <laughs> ก็มาเพียบเลยอ่ะ ธงนี่ปลิวไสวเลย นะครับเวลนะครับรอบนี้เราจะเล่นสาย damage ล้วนนะครับเราจะเปลี่ยนก่อนเป็นอันนี้อ่ะถูกแล้วนะครับอ่ะถูกแล้วนะครับ
My magic flows as freely as the winds.
พี่ว่าตัวสีฟ้าแม่งสวยกว่าเยอะเลยนะ โคตรเท่เลยตัวบ้าเลยนะ แต่เราต้องเล่นตัวสีส้มเมื่อกี้เราเล่นสีฟ้าไปแล้ว รอบนี้ damage เน้นๆนะครับ
My magic flows as freely as the winds.
ก็รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ8 วิ 7 วิ รอครับ อ้าวทำไมมันเพิ่มวะเมื่อกี้มันเหลือ8วิหันมาอีกที12วิ โปรแกรมมันรวนหรือกูงงวะเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนะครับมีฮายาบุสะนะครับคาริน่าฮานาบิโอ้แม่งมาเป็นแก๊งนินจาญี่ปุ่นเลยว่ะ <laughs> แม่งมาเป็นแก๊งนินจาญี่ปุ่นเลย3ตัวนะครับแล้วมีคากุระอีกตัวนึงนี่ใช่เลยนะแล้วก็มีชูนะครับมีคาโตนะครับฝั่งเรามีเวลแองเจล่าอูลาดนะครับไมโนทอร์แล้วก็ลีโอมอสครับอัศวินม้าขาว พ่อลีโอ
Welcome to Mobile Legends!
ก็กำลังทำ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
คอนเทนต์ช่องใหม่ อยู่นะครับ ยังไม่ได้ปกเลย ครับ <laughs> เดี๋ยว
Smash them!
ทำปกต่อก่อนนะครับอันนี้ก็มาอัดคลิปให้ดูกันก่อนนะครับพักนี้ไม่ได้ไลฟ์สดอยากไลฟ์นะจากอย่างที่
All troops deployed!
เห็นสภาพ
You can no longer move.
ครับมันปิงมัน อะไรด้วยมันก็เบื่อครับธรรมดาครับ
Don't even try.
บุยๆเลยครับ skill 1เนี่ยครับมันจะใช้ได้บ่อยกว่าครับ8วิ skill 2ใช้ได้10วินะครับเราจะเลือกอัพ
Nothing can stop me from soaring to the skies.
1 หรือ 2ก็แล้วแต่เราครับช่วงต้นเกมยังไงก็ได้ครับแล้วเราอยู่เลนกลางด้วยครับบันเทิงฮานาบิครับ8วิกับ10วิผล2วิก็ถามว่ามัน
Listen,
มีผลมากไหมมีดิ
it is the sound of the wind.
มีแน่นอนเฮ้ยเรายิงไปเรื่อยเว้ย ไม่มีใครมาช่วยเราตีบูแล้วเราจะตีบูยังไง
Request backup!
นี่แน่ นี่แน่
In the name of the wind.
ช่วยพี่หน่อยไอ้น้อง
Request backup!
พี่บวกคนเดียวไม่ไหวโอ้โหแม่งคลิปตีกูจะตายแล้วเฮ้ย คลิปบ้านี่ก็ตีแรงเหลือเกิน ไอ้ไป
Where is the boy who's like fire?
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เกือบอดแม่งมีคนมาช่วยตีเพียบเลยเรียกร้องคนช่วยตี แม่งมากันเต็มเลยไอ้ห่า
First blood!
เอาดิเอาดิเอาดิแรงนะเอาดิเอาดิชูจะเอาเหรอฮานาบิจะเอาเหรอมา
An ally
โยกอะไรอยู่ตรงนั้นชู เอาเด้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 
Listen, it is the sound of the wind.
นี่แน่ นี่แน่ระยะโจมตีเราไกลครับเราได้ระยะครับ เฮ้ย ทำไมมันคึกคืนอะไรกันตรงนี้วะไป
The storm is coming.
แรงครับสังเกตดูว่า 400ครับนี่เราออกไอเทมแบบนี้ด้วยนะ ว่ามานาเราจะไม่พอถ้ามานาไม่พอพี่จะเปลี่ยนรองเท้าแล้วกันนะครับ ดูจากสภาพแล้วคือพี่แม่งโดนล้อมอ่ะเหมือนกูไปทำอะไรผิดมา เหมือนกูไปขโมยของเล่นมันมา
Turtle resurrection retreat!
เหมือนมันโดนแย่งมันเหมือนมันโดนกูแย่งของเล่นอ่ะ ไปไปข้างล่างมีบวกเว้ยข้างล่างมีบวกเว้ยหายาโอ้ไม่มี skill อ่ะ skill ulti ยังไม่มาว่ะเอ้ยชูโยกผิดที่เฮ้ยกูกระโดดมาฝั่งนี้ได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยคาริน่าจะเอาไอ้คาริน่าคนหิว
An enemy has been slain.
แม่งหาเหลี่ยมมาแทงกูแน่เลย กูมาแล้วมากูมี skill ulti แล้วมึงเข้ามาเลยมา
Listen, it is the sound of the wind.
ปิ งว่ะปิงว่ะ มึงคาริน่ามึงคาริน่าเปรี้ยววะโดนแองเจล่าดึงครับ คาริน่าโดนแองเจล่าดึงเรียบร้อย
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
ด้านบนรายการด้านบนรายการกูมี ulti แล้วนะมาเดี๋ยวมาชูมา แล้วเรามาวิ่งเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ยนี่เราอยากออกคลิปกันขนาดนั้นเลยเนี่ย เฮ้ยเล่นบนกับเล่นกลาง
You can no longer move.
เฮ้ย
Don't even try.
แม่งวิ่งมาอยู่นี่หมดเลย บันเทิง นี่มึงรวมตัวสร้างหมู่บ้านกันหรือไง
Your team destroyed a turret.
ไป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 กลับเลนของเรา โอ้ยหิวเลือดก่อน ความแรงที่ทรมานเหลือเกินครับมันออกของช้าครับแล้วก็เนี่ยดูเด็กว่าจะเดินกระดึบกระดึบกระดึบ แต่แรงอยู่ครับดูครับ เฮ้ยมีคนตีว่ะมีคนตีของว่ะ
The storm is coming.
You have slain an enemy.
<laughs> อย่างแรงอ่ะ มีคนแอบตีว่ะโอ้มีคนช่วยตีบู เอามาให้ข้า ข้าจะได้ใช้ skill ได้บ่อยๆ
Nothing can stop me from soaring to the skies.
เอาแองเจล่าสิงโดนเตะ <laughs> แองเจล่าโดนเตะ ล่างออกเลยจะเข้าล่างเลยโดนถีบ
Where is the boy who's like fire?
<laughs> วิญญาณ แตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวเอาคลิปไม่มีถึงว่าทำไมมันกดใส่พื้น ชูครับ ชู ครับมึงเป็น
Nothing can stop me from soaring to the skies.
ไรอะกูครับ แม่งวิ่งข้างหน้า3ตัวมึงวิ่งเข้ามาหากูคนเดียวเนี่ยกูบอกแล้วจับเจอตี้ไทยกูเล่นอย่างทรมานอ่ะกูอยู่ข้างหลังสุดแม่งยังวิ่งเข้ามาหากูเลยโอ้ดูความแรงนี่ นี่ดูความแรงกับ
A boy who's like
item ยังไม่มีนะ มึ <laughs> งไปเลยไอ้บ้าเอ้ยเอากูช่วย
An ally has been slain.
โอ้ย นี่แน่ แรงครับแรงแรงแรงมากเลยครับดูความแรงนะดูดิ ขนาดชูโดนอ่ะอุ้ยคาริน่าอีกแล้ว
Where is the boy who's like fire?
ใกล้ กูเห็นมึงอยู่ในนี้ชูกูรู้ <laughs> เจ็บดิเจ็บดิ เจ็บดิ อะไรกูมี item แล้วนะอ่ะ
It is the sound of the wind.
เอาเด โดนแล้วหยุดครับอันนี้โดนแล้วมันจะหยุดครับนี่ครับพายุมันจะแรงครับแล้วเวลาโดนเอ้ยเฮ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 ้ย
The storm is coming.
แม่งกระโดด ใส่ในป้อมเลยพวกมึงนี่ พวกมึงที่มึงอะไรอะกูเอาดิเอาดิเอามึงออกไม่ได้นะเอาดิกูกั้นไว้แล้วเอาดิ
An enemy has been slain.
โอ้ ไอพวกนี้นี่แม่ง
Nothing can stop me from soaring to the skies.
กู หนีทีมเดียวกันแล้วกูต้องมาหนีพวกมึงด้วยเหรอเนี่ย ชูมาอีกแล้วครับโยกมาอีกแล้วครับโอ้ยชูโดนแน่มึงชู
Storm is coming.
อุ้ยแรงแรงไหมล่ะมึง อ้าวหายาเจ็บนะเอา เดี๋ยวไม่มีคาริน่ามีคาริน่า โอ้ยอย่างแรงมีตายมีศพ
An enemy has been slain.
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
Double kill. An enemy has been slain.
เพื่อนเอาไปเก็บหมดเลย เพื่อนเราตามไปเก็บด้านหลังหมดเลยมีตัวมามีตัวมาไมโนกูไปแล้วนะ โชคดีไมโน
Nothing can stop me from soaring to the skies.
หมดแล้วว่าบูหมดแล้วว่าไปเอาบูก่อนดีกว่า ไปเอา buff ก่อนนะครับไม่ไหวครับ buff หมดครับ
Your team destroyed a turret.
ตรงกลางได้ป้อมมาแล้ว พวกมึงจิตใจ
Where is the boy who's like fire?
พวกมึงทำด้วยอะไรกันวะแม่ง
Backup.
ดูความแรงครับเนี่ยครับหยุดแล้วมันจะหมุนมันจะปั่นอยู่กับที่ครับถ้าเป็นสายแรงแต่พี่ชอบสายสีฟ้ามากกว่าเพราะว่ามันจะตัด
In the name of the wind.
จังหวะได้ครับแล้วทำให้ตัวเองหนีได้ แต่ก็อย่างที่บอกครับขึ้นอยู่ว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนครับ
An ally has slain the turtle.
เพราะว่าอันนี้เราเล่นแรงเราก็จะต้องแรงให้สุดครับ เนี่ย
You can no longer move.
มันจะปั่นเห็น ป่ะ
Don't even try.
ถ้าเป็นคนมันจะปั่นถ้าเป็นคีปมันจะพุ่งเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับด้านล่างครับนี่มาแล้ว
Request backup.
อันนี้เพิ่มความเสียหายครับแต่ว่าก็จะไม่เพิ่มพื้นที่มันก็จะ
The boy who was like wind.
เล็กเหมือนอันแรกที่เราใช้ เฮ้ย มีคนบวกเว้ย เอาเดเอาเดเข้ามาเดเข้า
Our turret has been destroyed.
มาเด ไม่มีใครไปเลยเขาหนีกลับหมดแล้วแองเจล่ามาไหม
In the name of the winds.
แองมาไหมออกไป <laughs> ชี่สิงฟรีเลย เอาไปเลยข้ามีแล้ว ข้าไม่อยากได้หรอก เอาไป
Where is the boy who's like fire?
โหช้าจัง โอ้โหน่าสงสาร ไปกันคีปดีกว่าครับ แรงนะครับดูความแรงของ skill 600 นะ
In the name of the wind.
ครับ item ชิ้นเดียวนะครับ กำลังขึ้น item ชิ้นที่2นะ
Your team destroyed a turret.
ที่แน่ๆ ulti แม่งโคตรแรงอ่ะ ดูเดเห็นปะ
Killing spree. Shut down.
เขาไปเล่นกันข้างบนแล้วเรายังอยู่ข้างล่างอยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราออกของข้ามมั่วไปอีกแล้วแม่งเอ้ย เซ็งเลย
In the name of the wind.
ไม่เป็นไร กลับมาออกใหม่ได้300นั่นถือว่าเสียค่าความแรงแล้วกันอ้าวโอ้โห
You destroyed a turret.
ปั่นนี่ปั่นรู้จักปั่นไหมกล้าเข้าปะล่ะ กล้าเข้ามาปะล่ะ ปั่นน่ะปั่นน่ะปั่นน่ะ
Nothing can stop me from soaring to the skies.
รู้จัก ปั่นไหม เอาหายาไม่หนีเหรอไม่หนีเหรออุ้ยตีนว่ะตีน
Turtle Your team destroyed a turret.
เอาเด้แรงเว้ยแรง เว้ย
You can no longer move. Don't even try.
ไปเอานี่ก่อนดีกว่าครับบูเราหมดแล้ว โหดู skill ทีอ่ะแทบหายเลยอ่ะ
Where is the boy who's like fire?
กะยากกว่ามันไม่ดูดอ่ะ พอมันไม่ดูดแล้วมัน
The storm is coming.
โอ้ย นี่ไงข้างหน้าเนี่ยเต็มเลย กันไว้ก่อน
Initiate retreat!
มึงมันเล่นอะไรกันในป่านี่เนี่ย ไม่มีมันหนีขึ้นไปข้างบนแล้ว
In the name of the winds.
ดูครึ่งหลอดนะครับ skill ใส่ creep ทีนึงอะ item ยังไม่ขึ้นชิ้น2เลยเนี่ยถ้าขึ้นชิ้น2จะแรงกว่านี้ครับ
The storm is coming.
ยิ่งขึ้นชิ้น3นะบอกได้เลยบันเทิงอะ
Initiate retreat!
skill มันมาข้างๆแน่เลย
The boy who's like wind.
แต่ว่าไม โนเลือดน้อยด้วยครับไมโนบอกกลับดีกว่าครับนี่ครับดูเลย skill ที creep แทบหายอ่ะโอ้ยโอ้ยฮานาบิโดนพายุปั่นหน้าเอา ไอ้อะไรชูเอาดิวางใส่พื้นเลยนะเอา
You can no longer move.
กูไม่ได้กลัวนะกูวางใส่ พื้นเฉยๆโอ้ฮานาบิ
Don't even try.
ulti สวนมาเหมือนกัน ชูอะไรนักหนาเนี่ยชู โอ้ยปิง แหลกโอ้ย
The storm is coming.
ดูความแรงครับดูความแรงดูฮานาบิฮานาบิมึง ยกเลิกก่อนยกเลิก เหมือนเอฟเฟกต์มันแน่นเกินไปอะครับพี่เปิดเอฟเฟกต์เต็ม ดู skill 2 ทีดิ
You can no longer move.
7K
Don't even try.
มันแรงอะไรขนาดนั้นวะ
An enemy has been slain.
ช่วยไมโนก่อนเข้ามาดิมึงเข้ามาหาไมโนนี่มึงตายเป็นแถวอะเอาดิ
Double kill.
โอ้ยยังแรงว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยแม่งแรงจริงว่ะดูดิดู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 ฮานาบิดูฮานาบิ
Where is the boy who's like fire?
ฮานาบิแม่งจะเป็นฮานามิเลยโดนเข้าไปอ่ะ
An enemy has been slain.
โอ้ยอุลาต่อยหน้าพังเลย
Your team destroyed a turret.
เฮ้ยแรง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 มากเลย แรงมากเลย
Your team destroyed a turret.
พี่ว่า stream ว่าอาย อายอะไรวะ ไม่ได้ stream อัดคลิปเลย
The storm.
โอ้ยโคตรแรงเลยอ่ะ เฮ้ยแม่งแรงมากอ่ะ เออ ว่ะ
Your team destroyed a turret.
สายโจมตีแบบนี้แม่งก็ เถื่อนว่ะเฮ้ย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 โอ้โหดูดิ ดูโดนเข้าไปดิ
Listen, it is the sound of the wind.
สะดุ้ง อ่ะโดนเข้าไปทีสะดุ้งอ่ะชัวร์ อะไรอ่ะอะไรอ่ะมาดิ เวลเปรี้ยวเหลือเกิน ดูดิ มีผีสิงแล้วห้าวเอาเข้ามาให้กูดูดนะเอาดิ เอา
Killing spree.
อือหือ ดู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 ฮานาบิโดนไม่ skill ด้วยนะยืนดู ไม่ skill หนึ่งด้วย
Nothing can stop me from soaring to the skies.
ยืนดูเฉย ปั่นเข้าไป พ่อหายาฆ่าคนเนี่ยเฮ้ย
Your team destroyed a turret.
แรงแรงแรงขนาดได้ item แค่2ชิ้นยังไม่ขึ้นชิ้นที่3เลยถ้าเกิดชิ้นที่3เนี่ยพี่ว่าน่าจะแรงกว่านี้อีกนะครับสำหรับเวลแต่ก็อย่างที่บอกครับมัน ถ้าเทียบกับ อย่างออโรล่ามันจับได้ด้วยไงมันไม่ใช่แค่ความแรงส่วนเวลอะ ถ้าเน้นเป็นทางแรงอะเขาจะไม่มี skill ช่วยเขาเท่าไหร่อย่างพายุมันก็จะแค่ระเบิดหมุนๆใช่ไหมมันไม่ได้แบบเพิ่มความแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับไปไป แล้วเว้ย